สวัสดีครับ เรื่องดังหลังข่าวครับวันพฤหัสบดีที่ 7 เมษายน 2565 นะครับเจอกันเป็นประจำจันทร์ถึงศุกร์เวลาเดิม 2 ทุ่มครึ่งถึง 3 ทุ่มตรงนะครับวันนี้คุณผู้ชมอยู่กับผมครับปฏิพัฒน์เข็มทิศครับทักทายคุณผู้ชมที่กำลังรับชมสดๆตอนนี้ผ่านทางโทรทัศน์นะครับทีวีช่อง 2 NBT 2 HD และที่กำลังดูสดๆผ่านทาง Facebook Live Live NBT 2 HD นะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกับเราได้ตลอดทั้งรายการได้เลยนะครับ คุณผู้ชมครับหลายคนบอกกันนะครับว่าแม่ยุคนี้เขาเรียกว่ายุคข้าวยากหมากแพงใช้ชีวิตก็ลำบากเดือดร้อนกันทุกครอบครัวไม่มีใครช่วยเดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวก่อนนะฮะอย่าเพิ่งบอกว่าไม่มีใครช่วยครับก่อนจะมาดูว่ามีใครช่วยแล้วจริงหรือเปล่าอย่างไรนะครับเราจะมาทำความเข้าใจกันนิดนึงนะคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมครับร้านขายอาหารโดยเฉพาะร้านข้าวแกงเนี่ยเป็นผู้ประกอบการที่เขาต้องแบกภาระต้นทุนที่สูงมากขึ้นนะครับทั้งเรื่องของวัตถุดิบเรื่องของการทำอาหารค่าก๊าซหุงต้มค่าจ้างลูกน้องภายในร้านเด็กเสิร์ฟเหล่านี้มีร้านขายข้าวแกงอยู่ร้านหนึ่งคุณผู้ชมอยู่ที่ย่านวิภาวดีรังสิตแถวหลักสี่กรุงเทพมหานครได้ชื่อว่าเป็นข้าวแกงขวัญใจกลุ่มแท็กซี่และขวัญใจผู้มีรายได้น้อยทางร้านเขายึดหลักนะฮะเรื่องของการตัดต้นทุนบางอย่างที่ไม่จำเป็นออกเพื่อให้สามารถขายข้าวแกงในราคาเดิมได้และไม่ไปกระทบกับลูกค้าส่วนข้าวน้ำซุปน้ำพริกผักที่อยู่ในร้านสามารถตักได้ไม่อั้นครับแบบไม่คิดเงินเพิ่มด้วยเรื่องนี้คุณสัตคุณดำเกลี้ยงครับเขาลงพื้นที่ไปดูแล้วก็ไปพูดคุยกับเจ้าของร้านจะเป็นอย่างไรไปติดตามกันเลยครับ
คุณผู้ชมครับผมมาอยู่ที่ร้านขายข้าวแกงนะครับร้านนี้อยู่ริมถนนวิภาวดีรังสิตขาเข้าครับก่อนถึงแยกหลักสี่เล็กน้อยนะครับ เวลาตอนนี้ผมมาอัดรายการในเวลาตรงเลยคือ 11 นาฬิกาตรงนะครับช่วงก่อนเที่ยงแบบนี้เลยครับลูกค้ากำลังเข้ามากินข้าวเที่ยงกันเยอะเลยแหละครับ ถ้าเกิดพูดถึงค่าครองชีพมาพูดคุยกับบรรดาพ่อค้าแม่ค้ารวมถึงกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าขายข้าวแกงส่วนใหญ่เขาก็บอกว่าสิ่งที่จะพยุงราคาให้อยู่ได้คือลูกค้าฐานลูกค้าต้องสำคัญร้านนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับแม้ได้รับผลกระทบจากราคาแก๊สหุงต้มราคาน้ำมันราคาต้นทุนที่เพิ่มสูงขึ้นแต่ยังคงขายในราคาเดิมที่สำคัญคือเอาใจลูกค้ากลุ่มอาชีพแท็กซี่กลุ่มที่เรียกว่าหาเช้ากินค่ำก็ว่าได้ผมอยู่ที่ร้านสุชาติหรือว่าร้านชาติข้าวแกงร้อยหม้อนะครับอยู่กับพี่ชาติเจ้าของร้านครับตอนนี้พี่ชาติสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับพี่ชาติครับถามก่อนเลย เปิดมากี่ปีแล้วครับ
ครับ เปิดมาได้ประมาณ13 ปีครับผม
ครับ ทำไมจึงขายข้าวแกงตั้งชื่อว่าข้าวแกงร้อยหม้อ
ปกติเนี่ยเรา อยากให้ลูกค้าที่เข้ามาทานอาหารนะครับแล้วก็ได้มีตัวเลือกนะครับได้มีโอกาสได้เลือกอาหารหลายๆอย่างนะครับจะรวมทั้ง4ภาคไว้ที่นี่ครับผม
ครับข้าวแกงร้อยหม้อที่นี่ถ้าเกิดพูดถึงเมนูเดินดูมีเยอะมากนับไม่ถูกเลย
ครับผม
เมนูยืนพื้นคืออะไรฮะ
เมนูหลักๆที่เป็นขวัญใจนะครับ
ครับ
ที่ลูกค้าชอบทานก็จะมีกะเพราปลาทูนะครับหาทานยากมากนะครับแล้วก็จะมีปลาดุกทอดกรอบผัดพริกแกง
ครับ
ผัดพริกขิงนะครับอร่อยมากครับ
เมนูอื่นเหรอครับมีการเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างแต่ละวัน
มีเปลี่ยนเราเปลี่ยนทุกวันตลอดนะ
ครับ
จะมียืนพื้นแล้วก็ประมาณ5อย่างที่เราสับเปลี่ยนทุกวัน
ครับ
ครับแต่หลักๆก็จะมีอาหารภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ภาคอีสานมีครบทุกอย่างครับ
เพราะบอกว่าตักไม่อั้นที่นี่ต่างกับบุฟเฟ่ยังไง
ที่นี่เนี่ยครับเราให้ข้าวเนี่ยเราตักไม่ได้เลยคุณจะตักกี่รอบก็ได้นะครับแต่ว่ามาตักกับข้าวเราตักให้1อย่างนี่40 บาท
ครับ
2อย่าง50แล้วก็เราก็จะมีผักต้มผักสดน้ำพริก แล้วก็นะครับมีปลาร้าสับมีพริกกะปิ
ครับ
ทุกอย่างฟรีหมดแถมหมดแล้วก็ที่นี่เป็นจุดเด่นไม่มีเงินกินฟรีครับ
มาตักครั้งแรกใน40 บาทหนึ่งอย่าง
ครับผม
แล้วตักถ้าเกิดราด2อย่าง 50 50แล้วหลังจากนั้นล่ะครับ
ครับผม ครับผม คุณจะตักข้าวกี่รอบก็ได้ครับ
อ๋อ
เราไม่อั้นครับ
ครับ
ข้าวตักได้ตลอดครับ
แล้วกลับอ่ะ
กลับก็มาใหม่ก็เริ่มใหม่ที่40ครับ แต่บางท่านก็ไม่มีตังค์หรือว่ามีตังค์น้อยก็จะซื้อข้าวเปล่าแค่10 บาทก็จะตักน้ำซุปน้ำพริก ผักไปทานฟรีเราอนุญาตให้ได้หมดครับ
ครับ
ครับ
ที่ขาย ตรงนี้มา10 กว่าปีใช่ไหมครับ
ครับผม ครับ
มีลูกน้องด้วย
ครับ
หลายคนด้วยเท่าที่ดูเนี่ย
ครับผม10 กว่าคนครับ
มี สงสัยว่าเอ๊ะถ้าเกิดทำแบบนี้รายได้กับ รายจ่ายมันคุ้มกันไหมครับ
เราคิดว่าเราได้ไม่เยอะครับแต่ว่าเราได้มีโอกาสได้ให้คืนสู่สังคมนะครับให้กับ ผู้มีพระคุณที่แวะเข้ามาทานข้าวที่มีรายได้น้อยแล้วเราก็มีความสุขนะครับมีความสุขกับการให้
ครับถ้าเกิดขายมา10 ปีเอา10 ปีก่อน10 กว่าปีแต่จะพอมาเจอช่วงโควิดอีก
ครับ
ช่วงโควิดเป็นยังไงบ้าง
โอ้ช่วงโควิดนี่ทั้งผู้ประกอบการนะครับแล้วก็ทั้งผู้มีพระคุณที่มาอุดหนุนที่ร้านนะครับก็บ่นกันโอดโอยนะครับด้วยพิษเศรษฐกิจด้วยนะครับแล้วก็พิษโควิดด้วยแต่เราก็ยังคงราคาเดิมนะครับแล้วก็ ปริมาณอาหารเราก็ยังให้คุณภาพเท่าเดิมไม่มีการเปลี่ยนแปลง
อาหารเท่าเดิมปริมาณเท่าเดิมที่สำคัญถามตรงๆค่าแก๊ส
ครับ
ค่าน้ำมันค่าไฟฟ้าค่าจ้างลูกน้องโอ้สารพัดเลยอย่ามองก็เป็นเรื่องข้าวแกงอย่างเดียวคุณผู้ชมร้านข้าวแกงเนี่ยมีค่าใช้จ่ายสูงเหมือนกันนะครับ
ครับ ครับผมครับ
ทีนี้พี่จัดการบริหารตรงนี้ยังไง
อันไหนที่เราคิดว่าเราให้นะครับให้คืนกับลูกค้าตอนนี้ที่ลูกค้าเขาเนี่ยก็ลำบากเจอจากพิษโควิดแล้วนะครับรายได้ส่วนหนึ่งเนี่ยเราก็ เอาไปช่วยในกองทุนกินอิ่มท้องน้องได้เรียน
ครับ
ครับของสพ FM 91 ปีละ 10,000 บาท แต่เมื่อมีช่วงแต่ปี 62 มาเนี่ยเราหยุดกิจกรรมเพราะว่าเนื่องจากโควิดก็ได้ประชาชนก็ได้ห่างกันเพราะปกติเนี่ยเราก็จะมีจะ แจกทำโรงทาน
ครับ
นะครับ5 เมษายนเราก็จะทำโรงทานแล้วก็มีเลี้ยงพระเพลแล้วก็มีกิจกรรมไว้ช่วยเหลือสังคมทุกปีพนักงานทุกคนให้ใจกันนะครับจากค่าแรงที่เขาเคยได้ราคาเต็มเนี่ยก็ลดลงมาเหลือครึ่งหนึ่ง
ครับ
ต่างคนต่างช่วยกันให้ทางเราอยู่ได้แล้วก็ทางทีมงานเราอยู่ได้แล้วก็ทาง ผู้มีพระคุณได้เข้ามาทานข้าวก็ได้ทานในข้าวในราคาที่ถูก ครับผม
เมื่อกี้พี่ชาติบอกว่านอกจากกลุ่มแท็กซี่แล้วยังมีกลุ่มที่รายได้น้อยไม่มีเงินมากินข้าว
ครับ
ตรงนี้แต่ละวันเนี่ยกลุ่มที่สองที่ไม่มีรายได้หรือว่าเงินไม่มีเนี่ยเขาเข้ามาแจ้งมาบอกเราเนี่ยแต่ละวันเนี่ย
ปกติครับมาถึงก็ไม่มีตังค์ครับผมคือ
มีเยอะไหม
ที่ผ่านมาบางทีอาจจะเป็นคนเร่ร่อนอะไรแบบนี้นะครับหรือว่าไม่มีตังค์เนี่ยก็ผ่านมาก็เดินเดินเข้ามาก็บอกว่าผมไม่มีตังค์ครับมาขอข้าวทานครับเราก็สั่งทีมงานให้ทานครับ
ครับ
ครับที่นี่ก็ ลูกค้าที่นี่โดยหลักแล้วเนี่ยประมาณ 80% ก็จะเป็นรถ แท็กซี่พวกรถมอเตอร์ไซค์พวกรถแก๊ปอะไรเงี้ยครับแต่ว่าประมาณ
ครับ
20% ก็จะเป็นรถบ้านที่เข้ามาทานข้าวครับ
เมื่อกี้ผมสังเกตผมเดินเข้ามาคือนอกจากแท็กซี่แล้วก็มีรถทั่วไปรถบ้านเยอะเหมือนกันนะ
ใช่ครับ
ก่อนหน้านี้จะเป็นแบบนี้ไหมครับหรือว่าก่อนหน้านี้แท็กซี่เยอะกว่าอยู่แล้ว
แท็กซี่เยอะกว่าอยู่แล้วครับเพราะว่าที่นี่เนี่ย ด้วยสโลแกนของเราคือข้าวตักไม่อั้นทุกคนก็ เข้ามาเพื่ออะไรข้าวตักไม่อั้นก็อยากมีคือเขามีรายได้น้อยเขาจะได้ทานให้อิ่มกลับไปแล้วเราเห็นรอยยิ้มเขาเราก็มีความสุขกับการที่ให้ทีแรกก็รับไม่ได้เหมือนกันโหตักข้าวเยอะจังเลยแล้วเราจะเอากำไรจากไหนมาใช่ไหมครับที่แรกเราวางโปรเจกต์นี้มาเอ๊ะ พอทำไปสุดท้ายเนี่ยคนเราเนี่ยเพราะเราไม่ค่อยมีโอกาสได้มีเวลาที่จะไปทำบุญด้านนอกอย่างน้อยเราก็มีโอกาสได้ช่วยเหลือสังคมให้คนเขามี
ครับ
รากหญ้าได้มีโอกาสเข้ามาทานข้าวแล้วเราเห็นรอยยิ้มเขาเราก็ชื่นใจเรามีความสุขครับ
เอ๊ะที่บอกว่าก่อนหน้านี้แท็กซี่เยอะแต่พอหลังๆเนี่ยรถบ้านก็เยอะการที่ลูกค้ามีรถบ้านเข้ามาเยอะบางผมเห็นสังเกตลูกค้าบางรายนะก็ขับรถราคาแพงๆมากินนะเอ๊ะมันสะท้อนถึงอะไรบ้างพี่ชาติ
ใช่ครับ ก็ถึงเศรษฐกิจที่ drop ลงมาด้วยนะครับ drop ลงมาด้วยแล้วก็ ด้วยรสชาติของอาหารแล้วก็ด้วยราคา
ครับ
อาจมีส่วนทำให้เขาได้มีโอกาสได้เข้ามาใช้บริการแล้วก็ติดใจในรสชาติของกับข้าวที่ร้านเรา
ครับ
แล้วก็ได้มีโอกาสปากต่อปากบอกกันครับผม
ปิดกี่โมง
ร้านเปิดแต่ตี 5ประมาณไม่เกินตี 5:30ก็รถจอดแล้วรถจอดเต็มแล้วแวะเข้ามาทานข้าวเลิก6 โมงเย็นครับ
6 โมงเย็น
ครับผม
หมดทุกวันไหมครับเนี่ย
หมดครับ
แต่ละวันใช้ข้าวสารประมาณเท่าไหร่ได้
โอ้เยอะครับเพราะพอข้าวเราตักไม่อั้นข้าวครับข้าวสารเยอะมากครับผมวันละหลายหม้อ
ผมถามตรงๆทำแบบนี้แล้วเนี่ยคือพี่ชาติยอมรับแหละว่ากำไรมันน้อยลงแต่ทำไปเพื่ออะไร
นี่
สวนกระแสเศรษฐกิจจริงๆ
ครับก็ขอบคุณครับที่ถามคำนี้มาก็เห็น ผมว่าคนที่เรามีโอกาสบางครั้งเนี่ยด้วยส่วนตัวไม่ค่อยได้มีโอกาสที่ได้เข้าไปทำบุญที่วัดแต่ว่าเราได้มีโอกาสคือให้เขามาทานแล้วเขาอิ่มนะครับแล้วเราก็เหมือนกับเราได้บุญไปด้วยนะครับแล้วความสุขทางใจเราให้เขาแล้วเราคิดว่าเรายิ่งให้เรายิ่งได้บางครั้งมีโอกาสเราก็ได้กลับคืนสู่สังคมครับผม
ชาติพอบอกได้ไหมว่าตัดค่าใช้จ่ายส่วนอื่นที่ไม่จำเป็นออกไปเป็นอะไรบ้างยก ตัวอย่างให้ฟังได้ไหมฮะ
อย่างเช่นพนักงานจากเรือมีเยอะ แล้วก็ซอฟพนักงาน save น้อยลงมา
ครับ
เพื่อให้มันพอกับรายรับรายจ่าย
ครับ
ตัดพนักงานให้น้อยลงมาแล้วก็รายได้ตอนนี้ช่วง เศรษฐกิจโควิดนะครับก็พิษโควิดแล้วก็ ค่าแรงพนักงานในร้านแล้วก็ save ลงมาได้อีกหน่อยนึงครับต่างคนต่างช่วยกันทางทีมงานก็ happy กับการที่ลดค่าแรงลงมาเพื่อให้ทางร้านอยู่ได้เขาอยู่ได้พึ่งพาอาศัยกันครับเพราะว่าทางร้านเราอยู่กับทีมงานเนี่ยเราอยู่แบบครอบครัวเราไม่ได้บริหารแบบนายจ้างกับลูกจ้างเราให้ใจดูแลซึ่งกันและกันครับผม
พี่ชาติครับในฐานะที่เป็นพ่อค้าขายอาหารตามสั่งขายข้าวแกงแบบนี้ในยุคเศรษฐกิจแบบนี้ในผลกระทบที่เรียกว่าข้าวของก็แพงแม้บางรายการมันทยอยถูกลงบ้างแล้ว มีอะไรจะฝากถึง กลุ่มคนที่ประกอบอาชีพเดียวกันบ้างไหมครับที่จะทำให้ตัวเราเองอยู่รอดแล้วก็ช่วยให้กับพี่น้องลูกค้าหรือว่าพี่น้องที่เป็นคนไทยด้วยกันมากินอาหารแล้วก็ happy ด้วย
ครับก็อยากให้กำลังใจ ทางผู้ประกอบการนะครับทางร้านค้านะครับทุกร้านซึ่งเปิดร้านอาหารเนี่ย ช่วงนี้เนี่ยเรา บอกตรงครับก็รายได้ก็ลดลงน่าจะมันเหมือนกันทุกร้านไปแต่ก็อยากให้กำลังใจทุกร้านนะครับขอให้สู้ๆครับเป็นกำลังใจให้แล้วก็หวังว่าต่อไปภายภาคหน้าคงเร็วๆนี้ก็คงจะได้กลับมาคืนสู่ สิ่งที่ดีนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ โควิดก็เริ่มจะซาลงมาแล้วนะครับเดี๋ยวก็รายได้คงจะกลับมาเหมือนเดิมให้กำลังใจผู้ประกอบการทุกท่านครับผม
ครับคุณผู้ชมครับนี่แหละครับเป็นตัวอย่างของร้านขายข้าวแกงที่ผมมาบันทึกเทปวันนี้นะครับแหมตอนนี้เที่ยงพอดีครับลูกค้าทยอยมาค่อนข้างมากนะครับคุณผู้ชมท่านใดสนใจนะครับจะแวะมากินอาหารที่นี่เชิญได้เลยนะครับอยู่ทางขาเข้านะครับวิภาวดีรังสิตขาเข้าก่อนถึงแยกหลักสี่เล็กน้อยครับอาหารอร่อยมีหลากหลายเมนูที่สำคัญคือราคาถูกครับ40 บาท 50 บาทตักข้าวไม่อั้นนะครับก็เปิดจนถึง6 โมงเย็นครับวันนี้ขอบพระคุณพี่ชาติเป็นอย่างสูงนะครับให้เกียรติร่วมรายการครับขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณคุณสัตคุณนะครับ แล้วก็ขอบคุณพี่ชาติด้วยนะครับ ถ้ามีเวลาก็ไปแวะชิมนะฮะร้านข้าวแกงร้อยหม้อของพี่ชาติได้นะครับ